สิวเมนมันก็คือสิวฮอร์โมนที่มันเกิดจากสังขารของเราที่จะพอมีลูก ซึ่งมันไม่สามารถเลี่ยงได้อยู่แล้วอะไม่ให้ฮอร์โมนสวิงห้ามไม่ให้เมนมา Skincare ก็ช่วยบรรเทาได้บ้าง แต่ถ้าถามว่าวิธีที่จะช่วยเรื่องสิวฮอร์โมนได้ดีที่สุดนะ คือการดูแลสุขภาพและการใช้ Skincare ร่วมกัน กินดี ไม่ได้กินหวาน ไม่ได้กินไขมันอะไรพวกนี้คือลดสารตั้งต้นของการผลิตฮอร์โมนได้อะอีกอันหนึ่งที่ทำได้ก็คือการนอนถ้าสมมตินอนไม่พอร่างกายเรา มันก็จะเอาระบบการป้องกันทั้งหมดอะไปดูแลตับไตไส้พุงของเราอะให้มันแข็งแรงอยู่ดี ไม่มี energy มาดูแลผิวเลย ก็ทำให้แบบพอฮอร์โมนรอบเดือนมันปะทุขึ้นมา มันก็จะไปออกที่หน้าแบบเต็มเหนียวไปเลยพี่อะในคนไข้ของรักสกินอะคือไม่สามารถปรับไลฟ์สไตล์ได้ แต่ว่าหันมาดูแลเรื่องผิวมากขึ้นอะสิวเมนของเขาอะจำนวนที่มันเคยเคยเยอะๆอะมันก็แบบน้อยลงเพราะฉะนั้นก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ทา Skincare ร่วมกันไปด้วย พวกความชุ่มชื้นแล้วก็ความแข็งแรงผิวทาน้องแดงน้องชมพูน้องทองร่วมกันเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องสิวฮอร์โมนได้เยอะ